พระศิวะหรือพระอิศวร เป็นเทพในศาสนาพราหมณ์ฮินดู เป็นพระสวามีของพระแม่อุมาเทวี และเป็นบิดาของพระพิฆเนศ พระศิวะเป็นมหาเทพผู้ยิ่งใหญ่ในจักรวาล หนึ่งในตรีมูรติ เป็นผู้ขับไล่สิ่งชั่วร้าย พระองค์ประทานพรให้แก่ผู้ทำความดีค่ะ ช่วยให้พ้นทุกข์ ส่วนคนที่ทำไม่ดีนั้น จะเกิดความวิบัติ และท่านจะเป็นผู้ทำลายล้างค่ะ นอกจากนั้น พระศิวะก็ยังเป็นเทพแห่งการดนตรีและการฟ้อนรำด้วยค่ะ เชื่อกันว่า พระศิวะช่วยปัดเป่าโรคภัยไข้เจ็บได้อย่างมหัศจรรย์ ใครเจ็บไข้ได้ป่วย ขอพรให้ท่านช่วยประทานพรให้หายจากความเจ็บป่วยได้ค่ะ ผู้ที่มีความทุกข์ใจไม่สบายใจมาขอพรกับท่านได้ รวมถึงเรื่องการงานการเงิน และท่านก็ประทานพรความอุดมสมบูรณ์ แก่อาชีพเกษตรกรที่เลี้ยงวัว ม้าแกะให้สำเร็จสมหวังทุกประการค่ะ เพื่อให้การขอพรสำเร็จผล แนะนำให้สวดบูชาท่านค่ะ สวดเป็นประจำได้ทุกวันยิ่งดี ก่อนสวดให้ตั้งจิตสงบ เพื่อทำจิตให้เป็นกุศล และระลึกถึงพระศิวะค่ะ บทสวดขอพรพระศิวะ ให้กล่าวสามจบนะคะ โอมนมัสศิวายะ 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 ต่อด้วยการกล่าวบทสรรเสริญพระศิวะค่ะ โอมกระปูละเขารัม กรุณาวะตารัม สัมสาระสารัม ภุชะเคนทระหารัม สทาวะสันตัม หริทยาระวินเท ภวัมภวานิ สหิตัม นมามิ เมื่อขอพรแล้วก็ต้องปฏิบัติตัวให้ดีค่ะ ดำรงอยู่ในศีลธรรม เพื่อให้พรนั้นสัมฤทธิ์ผล ถ้าไม่สะดวกไปที่ที่มีพระศิวะ เราก็ตั้งจิตอธิษฐานบูชาขอพรที่บ้านได้ค่ะ